สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ คราวที่แล้วเราจะเรียนเป็นปริมาตรที่เอามาเรียงต่อกันเป็นรูปแปลกๆนะคะแต่คราวนี้จะเป็น ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ จากรูปนะคะนักเรียนดู ตรงนี้จะเป็นความยาวนะคะ ความยาวเนี่ยสามหน่วย นะคะเอาบัง ตรงนี้จะเป็นความกว้างนะคะความกว้างสองหน่วย ความยาวสามหน่วยความสูงหนึ่งหน่วยนะคะ ในรูปนี้จะเป็นการเรียง ลูกบาศก์หน่วยเป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ กว้างสองหน่วยนะคะเมื่อกี้ความกว้างนะคะความยาวสามความสูงหนึ่งหน่วยนะคะ นับจำนวนลูกบาศก์หน่วยได้หกลูกนะคะ ดังนั้นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนี้ มีปริมาตรหกลูกบาศก์หน่วยนะคะ ตัวอย่างถัดไปนะคะ รูปนี้ นะคะ ความกว้างนักเรียนดูด้านล่างนะคะ กว้างกับยาวเราดูที่ด้านล่าง ตรงนี้สามหน่วยตรงนี้หนึ่งหน่วยนะคะ ดังนั้นความกว้างเป็นหนึ่งหน่วย ความยาว สามหน่วย และความสูง สองหน่วยนะคะ นับแล้วนะคะว่ามี ลูกบาศก์หน่วยกี่ลูกนะคะนี่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะคะ ดังนั้นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนี้ มีปริมาตรหกลูกบาศก์หน่วยนะคะ ตัวอย่างถัดไปนะคะ จะมีการเรียง ลูกบาศก์หน่วยนะคะเป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากตามรูปนะคะ ด้านล่างตรงนี้สองหน่วยตรงนี้สองหน่วยดังนั้น ความกว้างกับความยาวเท่ากันนะคะ จะเป็นกว้างสองหน่วยยาวสองหน่วยและสูงตามนี้นะคะ สามหน่วย นับแล้วนะคะ ด้านหน้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกลูกบาศก์หน่วยนะคะแต่ว่ามีสองชั้น สองชั้นก็เป็นหกคูณสองนะคะเป็นสิบสองลูกบาศก์หน่วยนะคะ เรามาดูแบบฝึกหัดนะคะ ข้อหนึ่งใหญ่ ให้หาความกว้างความยาวความสูง และหาปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากต่อไปนี้นะคะ โดยกำหนดให้รูปลูกบาศก์นี้นะคะ แทนปริมาตรหนึ่งลูกบาศก์หน่วย ข้อที่หนึ่งนะคะ นักเรียนดูรูปนะคะ ด้านล่างตรงนี้นะคะ มีกี่หน่วย นักเรียนดูหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ตรงนี้เจ็ด เจ็ดหน่วยนะคะ ด้านข้างตรงนี้หนึ่งหน่วย ความสูงก็หนึ่งหน่วย ดังนั้นความกว้าง นักเรียนอย่าลืมนะคะ ความกว้างกับความยาวนี่ ความยาวจะต้องยาวกว่า ดังนั้นกว้างหนึ่งหน่วยนะคะ ยาวเจ็ดหน่วย และสูงหนึ่งหน่วย ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนี้มีปริมาตร เรานับแล้วนะคะ เจ็ดลูกบาศก์หน่วย ข้อที่สองค่ะ เรามานับตรงนี้ ตรงนี้มีหนึ่งหน่วย ด้านข้างตรงนี้สามหน่วย สูงขึ้นไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าหน่วยนะคะ ดังนั้น ความกว้างหนึ่งหน่วย ความยาวสามหน่วย ความสูงห้าหน่วยนะคะ ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนี้มีปริมาตรห้า แล้วตรงนี้มีสามนะคะ ก็จะเป็นสิบห้าลูกบาศก์หน่วยนะคะ ข้อที่สามนะคะ เราก็นับเหมือนเดิมด้านล่างนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตรงนี้หกหน่วย ด้านข้างนี้สองหน่วยนะคะ ด้านบนนี้เป็นความสูงสองหน่วย ก็จะได้ว่าความกว้างสองหน่วย ความยาวหกหน่วยนะคะ ตรงนี้นะ ความสูงสองหน่วย ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนี้มีปริมาตรด้านหน้านะคะ นักเรียนนับนะคะ สิบสอง สิบสอง ลูกบาศก์หน่วยนะคะ แต่ว่ามีสองชั้น ก็จะกลายเป็น ยี่สิบสี่ ลูกบาศก์หน่วยนะคะ ข้อที่สี่นะคะ เรามานับด้านล่างเหมือนเดิมนะคะ หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้สามหน่วย ด้านข้างตรงนี้ก็สามหน่วย ด้านบนนะคะ ความสูงนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกหน่วยนะคะ ดังนั้นนะคะ ความกว้างเป็นสามหน่วย ความยาวสามหน่วย ความสูงหกหน่วยนะคะ คราวนี้นักเรียนดูนะ เรามานับด้านหน้า ตรงนี้ ด้านหน้านะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก นับไปเรื่อยๆ เราจะได้ทั้งหมด สิบแปด ลูกบาศก์หน่วยนะคะ แต่ว่ามีทั้งหมดสามชั้นนะคะ วางซ้อนกันแบบนี้ต่อซ้อนกัน สิบแปด คูณสามนะคะ สามแปด ยี่สิบสี่ ใส่สี่ ทดสอง สามหนึ่ง สาม บวกสอง เป็นห้านะคะ ดังนั้น ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนี้มีปริมาตร ห้าสิบสี่ ลูกบาศก์หน่วยนะคะ ข้อสองใหญ่นะคะ หาความกว้าง ความยาว ความสูง และหาปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก กำหนดให้ รูปนี้นะคะ มีปริมาตร หนึ่ง ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ ข้อที่หนึ่ง ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนี้ มีปริมาตรเท่าไหร่นะคะ ให้เราหาความกว้าง ความยาว ความสูง ความกว้าง ตรงนี้ด้านหน้ามีห้าหน่วย ด้านข้างนี้มีหนึ่งหน่วย และความสูงหนึ่งหน่วยนะคะ เราก็ตอบกว้างหนึ่งเซนติเมตร ยาวหนึ่ง ยาวห้าเซนติเมตรนะคะ เนี่ยนับอย่างนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ความสูงเป็นหนึ่งเซนติเมตร ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนี้มีปริมาตรนะคะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า ลูกบาศก์เซนติเมตร ข้อที่สองนะคะ เรามานับด้านหน้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตรงนี้ห้าเซนติเมตร ด้านนี้หนึ่งเซนติเมตร และสูงสองเซนติเมตร ก็ตอบนะคะ กว้างหนึ่งเซนติเมตร ตามนี้นะคะ ยาวห้าเซนติเมตร และสูงความสูงนะคะ สองเซนติเมตร ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนี้มีปริมาตร สิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ ข้อสามนะคะ เราก็นับด้านล่าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า เซนติเมตร ด้านข้าง สาม เซนติเมตร สูงก็ สาม เซนติเมตร ดังนั้นตอบนะคะ ความกว้าง สาม เซนติเมตร ความยาว ห้า เซนติเมตร และความสูง สาม เซนติเมตร ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนี้มีปริมาตร เราก็นับที่ด้านหน้านะคะ หนึ่ง สอง สาม ได้เท่าไหร่คะ สิบห้า นะคะ ลูกบาศก์เซนติเมตร เฉพาะด้านหน้านะคะ แต่ว่ามีสามแถว ก็จะตอบเป็น สี่สิบห้า ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ ข้อที่สี่นะคะ เราก็มานับด้านล่างเหมือนเดิมนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตรงนี้หกนะคะ หก เซนติเมตร ฝั่งนี้ สอง เซนติเมตร แล้วก็สูง สี่ เซนติเมตรนะคะ ดังนั้น ความกว้างของเราจึงเป็น สอง เซนติเมตรนะคะ ความยาว หก เซนติเมตร และความสูง สี่ เซนติเมตร ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนี้มีปริมาตร ด้านหน้านะคะ เราก็นับ นักเรียนลองนับดูนะคะ ได้เท่าไหร่เอ่ย ยี่สิบสี่ นะคะ ลูกบาศก์เซนติเมตร มีสองชั้นนะคะ ก็เลยกลายเป็น สี่สิบแปด ลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะ จบไปแล้วนะคะ สำหรับการหาปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก โดยวิธีการนับเอานะคะ นักเรียนแบบนี้เป็นวิธีการนับนะคะ หัวข้อถัดไปที่เราจะได้เรียนในครั้งหน้าก็จะเป็นการหาปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากโดยใช้สูตรนะคะ สวัสดีค่ะ